สวัสดีค่ะร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จนะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ประจำทุกวันเช่นเคยนะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตนะคะเป็นนะคะรถตักนะคะของ เอฟ เอ็ม World แล้วก็ของคูโบต้านะคะคูโบต้านะคะจะเป็นติดตัวตักนะคะของรุ่นนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะคะ ราคาจะอยู่ที่นะคะของคูโบต้านะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มีเล่มพร้อมชุดโอนลอยนะคะ ลูกค้านะ อ่าตัวนี้นะคะจะได้อุปกรณ์แค่ตัวตักนะคะ ลูกค้าโรตารี่ข้างหลังไม่ได้นะคะ ทางร้านเอามาถ่วงไว้เฉยๆนะคะอ่ามาต่อกันที่นะคะรถตัก เอฟ เอ็ม World นะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ ช่วงนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ ลูกค้านะเบิดแล้วเบิดเลยนะคะโมมี่อีกแล้วนะคะโปรนี้นะคะ เอฟ เอ็ม World สี่สิบห้า แรงนะคะ จากราคาปกตินะคะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้ทางร้านลดเหลือเพียงนะคะ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ทางร้านจำหน่ายเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะ รถ เอฟ เอ็ม World นะคะสิเป็นรถมือหนึ่งนะคะ ลูกค้านะอ่าเป็นรถมือหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งรอบคันนะคะ นี่ค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะกว้างนะคะ อ่าห้องผู้โดยสารกว้างนะคะ อ่ามาดูของคูโบต้ากันบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวถ่ายรอบคันให้ดูนะคะ อ่าตัวนี้เป็นนะคะ ห้องโดยสารของคูโบต้านะคะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ช่างเงินนะคะ อ่าสตาร์ทเครื่องนะคะแล้วก็ อ่าทดลองระบบให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ อ่าเริ่มกันที่ของคูโบต้าก่อนเลยนะคะ อ่าให้เพิ่น สตาร์ทเครื่องนะคะฟังเสียงเครื่องนะคะเดี๋ยวให้เพิ่นยกตัวตักให้เบิ่งนำ อ่ะมาต่อกันที่ เอฟ เอ็ม World เลยนะคะ อ่ะ อ่ะโอเคนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากได้รถตักนะคะ ทางร้านนะคะมีจำหน่ายนะคะบ่ว่าสิเป็นมือหนึ่งมือสองนะคะรถตักมีอยู่สองคันเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ลูกค้านะ ทางร้านนะคะจำหน่ายรถไถมือสองรถเกี่ยวมือสองนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ ร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งอยู่ที่อำเภอสมเด็จเส้นออกไปมุกดาหารกุชินารายสุดถนนซีเลนพอดีนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ สะดวกเขาแวะเขาเอ่อแวะเวียนเขามาเบิ้งหน้าร้านได้นะคะร้านเปิดทุกมื้อบ่มีมื้อหยุดนะคะ หรือว่าผู้ใดนะคะบ่สะดวกแวะเวียนเขามาก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด นะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ ทางร้านจำหน่ายเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะมื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ